สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ค่ะ วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยนายครรชิต มโนวรางกูร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ ผู้แทนสถานประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง แรงงานนอกระบบ และประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2564 กิจกรรมประกอบด้วย จิตอาสาพระราชทาน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดวัด ถวายกองผ้าป่าและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ใช้แรงงานที่ล่วงลับ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ วัดหนองพุทธางกูร ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี และนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ร่วมกับบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลสุพรรณบุรี จำกัด ที่ 151 หมู่ 6 ตำบลย่านยาว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมประกอบด้วย การทำความสะอาดพื้นที่และฆ่าเชื้อในโรงงาน การรณรงค์เพื่อสร้างเจตนคติ และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงาน ป้องกันยาเสพติด ทั้งนี้การจัดกิจกรรม ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด